อ่ะพี่ดูตัวนี้จะขึ้นงอนแล้วนะ <laughs> นี่บนหัว เห็นไหม นี่
อันนี้เห็นชัดนะ
ใช่ ชัดๆทั้งโหนกขึ้นมาแล้ว ก็อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอฟ ซี บังยาบองหลาคิงนะครับ พี่ๆทุกคนคิดว่านะครับ คิดว่างูจงอางกัดสูงนะ คิดว่าจงอางกัดหัวอย่างเดียวกัดหน้าอกนะครับ ไม่ใช่นะพี่บอกไปหลายคลิปบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่มาดูคลิปนี้กันนะ ผมทำคลิปนี้มาให้ดูว่าจงอางจริงๆแล้วคือเขากัดส่วนที่มันอยู่ใกล้เขาที่สุด สิ่งไหนที่ไปกระตุ้นไปเร้าเขาให้เกิดอารมณ์กลัวให้เขา ป้องกันตัวเองอ่ะคือมันอยู่ใกล้ตรงไหนเขาก็จะกัดตรงนั้นนะครับ กัดบนเท้า ก็ได้นะไม่ใช่จงอางจะกัดหัวอย่างเดียว พี่มาดูคลิปนี้กันเลยนะไปกันเลย ตัวนี้แกอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่ดูตัวนี้จะขึ้นงอนแล้วนะ <laughs> นี่บนหัว เห็นไหม นี่
อันนี้เห็นชัดนะ
ใช่ ชัดๆทั้งโหนกขึ้นมาแล้ว อ้าวใครว่าจงอางกัดหัว ขบหัวอย่างเดียว ดูขบเท้านะดูจงอางกัดเท้านะ เอาพี่โอเว่นเอาจงอางกัดเท้าที นี่นี่แบบนี้นะครับ จงอางกัดหัวอย่างเดียวจงอางตั้งสูงกัดหัวอย่างเดียวอย่าเข้าใจแบบนั้นนะพี่ความจริงมันกัดเท้าได้ด้วยนะก็เหมือนที่ผมบอกไปทุกคลิปว่ามันอยู่ที่ สิ่งเร้าใจอันไหนอยู่ใกล้เขาที่สุดอากัดเท้าที่พี่โอเว่น นี่เท้านะ เท้านะ ไม่ใช่กัดแต่หัวนะ คิดว่าจงอางกัดหัวอย่างเดียวไม่ใช่มันยืนสูงจริงนะจงอางตั้งสูงจริงแต่สิ่งไหนที่เราไปเร้าอารมณ์ให้เขาเกิดอาการกลัว เกิดอาการตกใจนะครับอยู่ใกล้เขาตรงไหนเขาก็พุ่งหาตรงนั้นเลยแหละ อย่าไปเข้าใจว่าจงอางกัดหัวอย่างเดียว นะ นี่ลงหาเท้าเห็นไหมโอเคก็ แค่นี้แหละอุ้ย <laughs>